สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2567 นะคะ เป็นคลิปสุดท้ายปลายปีของปี 2567 นี้แล้วนะคะ เราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ช่องเราเติบโตนะคะ วันนี้เราจะขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะจับไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกร 10 ใบนะคะ การทำคลิปแบบนี้มันจะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเอง ใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันเนอะเพราะว่าเราเชื่อว่าใน YouTube มันจะมีคลิปมากมายเยอะแยะเนอะเราหมุนเราเลื่อนมาเจอกันก็ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันแล้วนะคะ บ้านเรามันจะอยู่ใกล้กับสนามบิน เพราะฉะนั้นมันจะมีเสียงเครื่องบินขึ้นลงบ้างนะคะ เราต้องขออภัยจริงๆเนาะ ห้องที่เราอยู่มันจะไม่เก็บเสียง <laughs> มา เราขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ จับไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกร 10 ใบนะคะ10 มาดูกันช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ใบแรกโอ้ย The Sun เปิดมาใบแรกเป็น The Sun เลยอะความสว่างไสวโชติช่วง มีชื่อเสียงโด่งดังชัดเจนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโต สุขภาพแข็งแรง มีงานมีเงินมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินโอ้โหสิ่งดีๆต่างๆ รวมกันอยู่ในใบนี้แล้วเนาะแบบนี้เลยไหมจบเนาะ มันแบบที่สุดของความสำเร็จแล้วอ่ะคุณกำลังจะได้เติบโตเนาะใครทำงานอยู่ใคร ไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานที่ทำเกี่ยวกับสื่อสังคมออนไลน์ MC YouTuber คุณจะโด่งดังมีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากขึ้นนะคะ The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้วนะคะ การได้มีเขาเรียกว่า ใครแต่งงานแล้วคุณอาจจะอยากมีครอบมีลูกมีบุตรหลานเนาะก็จะได้มีนะคะ ช่วงนี้มันเป็นลักษณะของการ กำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามางานเงินความรักความสุขนะความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ The Sun นะคะ มาดูกันต่อ สามคทานะคะสามไม้เนอะเป็นลักษณะของการเดินทาง ใครรองานใครรอในเรื่องของข่าวการเดินทาง รองานต่างประเทศ รอการเดินทางต่างประเทศอยู่คุณกำลังจะได้รับข่าวนะคะ คุณกำลังจะได้เติบโต การงานได้ขยับขยายเติบโตขึ้นตามตำแหน่งเนาะบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นแบบเลื่อนกันเองในแผนกแบบเงียบๆแบบนี้ก็ได้เนาะหรือบางคนอาจจะได้ข่าวต่างประเทศ บางคนอาจจะได้เดินทางไกลต่างประเทศนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมทุน คนที่จะมาสนับสนุนค้ำ แนะนำ ทำงานร่วมกันเป็นทีมเนาะเป็นทีมใหม่ขึ้นมาทำให้งานเราเติบโตพัฒนามากขึ้นก็ได้นะคะThe Devil The Devil ช่วงนี้ ให้เรามัดระวังเนาะให้ระมัดระวังจิตใจของตนเอง ห้ามคิดลบนะคะ The Devil มันเป็นอะไรที่ขุ่นมัวไม่ชัดเจนเนาะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเนาะมีเสน่ห์นั่นแหละ หรืออาจจะมีคนเข้ามาเขาเรียกว่าลุ่มหลงอ่ะมันเป็นลักษณะของความลุ่มหลง ความไม่ชัดเจน ความมัวเมาอะไรประมาณนี้เนาะหรือคุณกำลังจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินที่มาจากการเสี่ยงโชค การใต้โต๊ะเงินพนันแบบนี้นะคะ หรือช่วงนี้ใครฝันไม่ดีใครฝันร้ายใครเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรที่มันเป็นเนี่ยเจ้าจอมปีศาจเนาะก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไปนะคะ สามถ้วยนะคะสามถ้วยเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองมั่นหมายแต่งงานนะคะ ใครที่อธิษฐานขอพรเอาไว้ในเรื่องของการแต่งงานเนี่ยคุณมีเกณฑ์เนาะบางคนอาจจะรอข่าวที่คุณกำลังรอ คุณจะสมหวัง คุณจะสำเร็จ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เจอกับกัลยาณมิตรเพื่อนเก่า หรือเพื่อนที่เป็น คู่กัลยาณมิตรกันจริง ๆ คนที่จะส่งเสริมนะคนที่จะมาร่วมถ้าเป็นเรื่องงานก็จะทำงานกันเป็นทีมแบบเป็นกัลยาณมิตรส่งเสริมให้งานมันพัฒนามันเติบโต หรือถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่แนะนำให้คำปรึกษาได้เนาะหรือมีเกณฑ์จะได้พบเจอเพื่อนเก่า พบเจองานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานเลี้ยงรุ่นแบบนี้ก็ได้ช่วงปลายปีเนาะมาดูกันต่อ เก้าถ้วย โหไพ่คุณดีมากเลย มีทั้ง The Sun เนี่ย มีทั้งเก้าถ้วยเก้าถ้วยสำรับเนี้ยเขาเป็นลักษณะของคลังมหาสมบัติ มันกำลังจะมีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ พุ่งเข้ามาหาคุณ ถ้วยหมายถึงความรัก หมายถึงความสุขเนาะ คุณเตรียมรับความรัก เตรียมรับความสุขได้เลย เตรียมรับเงินทองทรัพย์สิน โชคลาภ เงินก้อนใหญ่ เงินแบ่งหีบมหาสมบัติเนี่ยกำลังจะพุ่งหาคุณนะ คุณมีโชคก้อนใหญ่นะช่วงนี้นะ เนี่ย มาจาก การเนี่ยเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของคนที่แบบใต้ดินการพนันอะไรประมาณนี้เนี่ยมีโชคจากการเสี่ยงได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคเนี่ย เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะFour of Swords นะคะ เป็นลักษณะของการผ่อนคลายบ้างเนาะหลังจากที่ทั้งปีเราทำงานมาอย่างหนักแล้วไพ่เขาอยากบอกให้เราพักผ่อนบ้าง นอนหลับให้สนิทผ่อนคลายบ้างเนาะหรือบางคนช่วงนี้อาจจะผ่าตัดอะไรเล็กๆอ่ะผ่าฟันครุฑไปทำฟัน ถอนฟันขูดหินปูนหรือไปฉีดหน้าเนาะเป็นลักษณะของการต้องพบแพทย์เนาะ ผ่าตัดเล็กๆประมาณนี้หรือศัลยกรรมศัลยกรรมประมาณนี้นะคะ The Moon มีทั้ง The Devil มีทั้ง The Moon ช่วงนี้คุณ sense แรงเนาะ sense แรง sense แม่นนะให้เชื่อ sense ของตนเองนะหรือช่วงนี้คุณอาจจะ ตรงนี้มันตกตำแหน่งปัญหาด้วยเนาะคุณกำลังเหมือนมีจิตใจที่แบบ ดำดิ่งอะ ฟุ้งซ่านคิดมากประมาณนี้เหมือนคนคิดมากคิดลบเนาะอย่างที่เนี่ยพี่ไพ่เขาเตือนเนาะช่วงนี้อย่าคิดลบให้คิดดีๆเอาไว้เนาะมันเหมือน The Moon เป็นลักษณะของความคิดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราลึกๆที่เราซ่อนเอาไว้เนี่ยช่วงนี้มันเหมือนมันจะผุดขึ้นมาเนาะมันจะชัดเจนนะอะไรที่มันเคยอยู่ใต้ความคิดของเรามันจะชัดเจนขึ้นมานะคะช่วงนี้ก็ ถ้าเป็นเรื่องของ สิ่งลี้ลับมองไม่เห็นเนาะอย่างที่เราบอกเนาะช่วงนี้เนาะ บางคนอาจจะทำสมาธิก็ได้ทำสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาหน่อยเนี่ยเขาเหมือนเขามา มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเป็น The Devil นะคะมี The Moon ด้วยนะคะเป็นลักษณะของ สิ่งลี้ลับมองไม่เห็นนะมันเหมือนกำลังจะเข้าใกล้คุณในช่วงเนี้ยเหมือนเขามาขอส่วนบุญก็ได้บางคนเนี่ยอาจจะสวดมนต์นิ่งๆของคุณบางคนอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิเนาะแผ่เมตตาให้กับสิ่งที่มองไม่เห็นหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะนำพาเรื่องราวดีๆเขาเรียกว่านำพาโชคลาภมาให้คุณนะคะ เก้าดาบเนาะเก้าดาบเป็นลักษณะของการนอนนิ่งนอนไม่ใช่นอนนิ่งนอนน้อยขอประทานโทษนอนน้อยนอนไม่หลับนอนหลับไม่สนิทหรือพักผ่อนไม่พอเวลากลางคืนบางคนอาจจะเอางานมาทำบางคนอาจจะติดซีรีส์บางคนอาจจะฝันร้ายช่วงนี้ฝันร้ายเนี่ย มาจากความฝันก็ได้เนาะหรืออาจจะมาเขาเรียกว่าอะไรฝันให้โชคก็ได้มี The Sun เนาะหรือบางคนอาจจะฝันไม่ดีเนาะ เห็นอะไรวูบแวบอะไรแบบนี้ก็สวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาให้เขาไปนะคะโอ้ย The Magician นะคะอัศจรรย์ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้พรที่คุณขอจะสำเร็จงานได้เติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเงินเข้ามาเงินมาจากคำพูดเนาะช่วงนี้พูดแล้วได้เงินให้พูดดีคิดดีทำดีนะคะพูดเรียกทรัพย์พูดเรียกเงินพูดให้พรตัวเองอย่าพูดอะไรที่ไปในแง่ลบนะคะให้พรตนเองเยอะๆแล้วปากเขาเรียกว่าอะไรปากเรียกทรัพย์อ่ะช่วงนี้นะคะคุณเป็นคนฉลาดนะคุณเป็นคนที่ ให้ความรู้กับคนอื่นได้และเรียนรู้อะไรได้เร็วเรียนรู้อะไรได้ไวนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับรักแรกพบเนาะมันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บประมาณนี้นะคะเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บประมาณนี้หรืออาจจะมาจากเพื่อนก็ได้อาจจะมาจากงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ช่วงนี้ที่เราได้ไปเนี่ยเราจะได้เจอนะแหมพอจะเจอความรักก็ดันมี5ถ้วยเข้ามา5ถ้วยเป็นลักษณะของความวิตกความกังวลความ ห้าถ้วยเป็นลักษณะของความคิดเรื่องเดิมเรื่องเก่าเรื่องที่มันจบไปแล้วเรื่องที่มันผ่านไปแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเหมือนช่วงเนี้ย เป็นช่วงสิ้นปีเนอะบางคนอาจจะไปเจอเทศกาลอะไรต่างๆแล้วก็หวนคิดถึงคนรักเก่าขึ้นมาประมาณนี้เนอะหวนคิดถึงอดีตขึ้นมาเนาะแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันฝังใจอยู่นานแล้วเนี่ย มันหวนขึ้นมาชั่วแวบหนึ่งอ่ะ แค่นั้นนะคะเรื่องมันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปนะคะเดินหน้าสู้ต่อเนอะกำลังจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณอย่างมากมายเลยในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเหงาอ่ะเป็นลักษณะของคนเหงาเหงาเศร้าๆอยู่คนเดียวประมาณนี้นะคะ มาเราขอพี่ไพ่สำรับนี้ช่วยขยายความอีกสัก3ใบนะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนราศีมังกรลัคนามังกรในช่วง 16 ถึง 31 ธันวาคมนี้ช่วงสิ้นปีของปี 67 นี้แล้วนะคะ พี่ไพ่สรุปให้สัก3ใบนะคะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรเนาะมาThe Fool The Fool เป็นลักษณะของความมีอิสระความมีเสรีมีอิสระการเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เริ่มต้นการเดินทางบางคนอาจจะได้ไปเดินทางท่องเที่ยวได้ไป ในสิ่งที่เราอยากไปมานานแล้วอยากท่องเที่ยวตรงนี้มานานแล้วเนี่ยตอนนี้ เรากำลังจะได้ไปเนาะแพลนไว้กำลังจะได้ไปนะคะหรือบางคนอาจจะได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆงานใหม่นะคะการทดลองงานเนาะเหมือนแบบการ เขาเรียกว่าอะไรการลงทุนแบบเนี้ยบางคนเอาเงินไปลงทุนทำอะไรก็ การลงทุนมันคือความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหมือนกันเนอะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะ ลงทุนก็ให้ศึกษาให้ละเอียดรอบคอบก่อนเนอะ Page of Wands ข่าวในเรื่องของงานคุณกำลังจะได้รับข่าวกำลังจะได้รับโอกาสได้รับการเรียนรู้อะไรบางอย่างในเรื่องของงานเนอะได้รับการเริ่มต้นการไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการงานเนอะบางคนอาจจะไป เขาเรียกว่าไปอบรมไปทำอะไรที่ทำให้เราเพิ่มพูนทักษะมากขึ้นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะKing of Swords King of Swords เป็นลักษณะของคนที่มียศมีตำแหน่งเป็นลักษณะของคน มีตำแหน่งสูงอ่ะในพันในพลอะไรประมาณนี้เนอะหรือคนที่มีอำนาจเนอะคนที่เข้มดุ คนที่ฉลาด เฉียบขาด มันเขาเรียกว่าอะไรเฉียบขาดแล้วก็ชัดเจนนะหรือช่วงนี้คุณอาจจะ มีคนผู้ใหญ่ เพ่งเล็งหรือกำลังจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับคุณแต่ว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ย King of Swords เป็นลักษณะของคนที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นๆไปได้เนาะอย่างฉลาดชัดเจนเฉียบขาดและคุณเป็นคนที่มองอนาคตเนาะคุณเป็นคนที่มองการไกลเนาะช่วงนี้เหมือนแบบคุณวางแผนอนาคตเอาไว้แล้วก็มุ่งหน้าเดินไปด้วยความชัดเจนของตัวคุณเองนะคะ โอเคเนาะวันนี้เรา อ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับช่วงสิ้นปีนี้นะคะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของ ราศีมังกร ในปี 2567 แล้วนะคะคลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่สำหรับปี 68 นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ยังติดตามและ ผู้รับชมใหม่ผู้รับชมเก่านะคะที่เข้ามาช่วยเป็นกำลังใจคอมเมนต์น่ารักและช่วยกดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราก็ติดต่อได้ที่ ID Line นะคะใครอ่านแล้วถูกใจอยากขอบคุณเรากดปุ่ม Super Thanks ได้นะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ